ติดตามความเคลื่อนไหวของท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการแถลงแล้วก็ขออภัยประชาชนไปแล้วนะคะวันนี้ก็ติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่อุบลราชธานีค่ะแล้วก็ตามกำหนดการก็คือจะไปพบกับท่านแม่ทัพภาคที่สองด้วยนะคะ
อืม
ลงพื้นที่ไปแล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอกันแน่นอนเพราะว่าหลายคนก็จับตามองจังหวะที่มีการพบกันจะมีการพูดคุยหรือว่าท่าทีเป็นอย่างไรนี่ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ถึงพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ได้เจอกับแม่ทัพภาคที่สองแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางถึงกองบิน ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยมีท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านพลโทบุญสินพาดกลางได้ให้การต้อนรับค่ะโดยท่านนายกเองได้ยกมือไหว้นะคะรับการทำความเคารพของแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ได้มีการพูดคุยทักทายกันในช่วงจังหวะนี้นะคะก็เดินลงมาจากเครื่องนะคะท่านแม่ทัพภาคที่สองก็มีการรายงานนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะจังหวะนี้หลายคนก็สังเกตนะคะท่านนายกนี่ยกมือไหว้
อืม แล้วพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรสวัสดีค่ะหรือว่าบางคนบอกขอโทษหรือเปล่า
ขอโทษอีกครั้งนะคะหรือเปล่าก็พยายามที่จะดูนะคะว่าท่านนายกพูดคำว่าอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อมานะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ นายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปถึงสนามเฮลิคอปเตอร์นะคะ สนาม กีฬานานาชาติค่ะ อยู่ที่อบต.โดมประดิษฐ์นะคะ
ค่ะ
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดทางด้านของคุณเกรียงกันตินันนะคะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็สสของเพื่อไทยมารอต้อนรับนะคะ ซึ่งตอนนั้นนายกรัฐมนตรีก็มีการมอบสิ่งของให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ก่อนที่จะมีการทักทายอย่างเป็นกันเองนะคะ มีชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมมามอบดอกกุหลาบนะคะ ผ้าขาวม้าเพื่อให้กำลังใจกับท่านนายกรัฐมนตรีจำนวนมากนะคะ
ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงการพูดคุยกับแม่ทัพภาคที่สองว่าได้มีการเคลียร์ใจกันแล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
นายกไม่ได้ตอบคำถามณตอนนั้นนะคะ แต่ระหว่างที่ประชาชนมอบดอกไม้ให้นายกรัฐมนตรีได้มีการเรียกแม่ทัพภาคที่สองมาร่วมรับดอกไม้ แล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมมีจังหวะชุลมุนนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ มีไมค์ของสื่อมวลชนนะคะ
ค่ะ
ไปโดนที่ศีรษะของนายกรัฐมนตรี มีจังหวะที่นายกตกใจแล้วก็อุทาน บอกโอ๊ยเขกหัวคุณหนึ่ง
อืมค่ะ
เออ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ก่อนที่สื่อมวลชนจะรีบขอโทษนะคะ แล้วก็ท่านนายกก็ยังขำอยู่นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการมรกตนะคะ เพื่อที่จะพบปะแล้วก็ให้กำลังใจกองกำลังพลสุรนารีอืม
ค่ะนี่นะคะก็เป็นการปฏิบัติภารกิจนะคะในในวันนี้เดินทางไปที่อุบลราชธานีค่ะ
ใช่ค่ะ